Hola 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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่SASI CHANNEL นะคะ แล้วกลับมาพบกับมดอีกแล้วเนาะหัวข้อของเราวันนี้ก็จะพูดถึงคนสเปนนะคะ Culture Shock ที่มดมาเจอเลยว่าแบบจากประสบการณ์ตรงนะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่ามันช็อกสำหรับเรานะคะค่ะสำหรับข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คือคนสเปนเนี่ยเขาจะกินข้าว late นะคะ ก็คือตอนที่มดมาอยู่ใหม่ๆอ่ะมดแบบไม่รู้เรื่องเนาะแฟนบอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกันกับครอบครัวเงี้ยก็บอกโอเคไปไปไปคือเราก็แบบอ้าวเที่ยงแล้วทำไมเรายังไม่ออกกันอีกอ่ะเราจะไปกันตอนไหนอะไรเงี้ยคือมันเที่ยงแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็หิวข้าวเนาะแฟนก็บอกว่าแบบ ยังสสี่เรานัดกันบ่าย 2มันก็แบบอ้าวเราจะกินกันกี่โมงเนี่ยก็กินประมาณบ่าย 2:30ไงแฟนบอกมันก็ตกใจมันก็แบบอ้าวงั้นแป๊บหนึ่งงั้นฉันขอไปกินอะไรก่อนอย่างงี้เนาะก็เราก็คือรู้สึกว่าเรายังไม่ชินแล้วรู้สึกว่าช็อกมากๆนะคะตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเขาก็คือกินข้าวกันบ่าย 2:30แล้วร้านอาหารเพื่อนๆถ้าเพื่อนคนไหนที่จะมาเที่ยวสเปนนะคืออยากให้รู้ไว้เลยว่าร้านอาหารที่นี่จะเปิดตอนเที่ยงครึ่งนะคะเที่ยงครึ่งถึงประมาณ4 โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าร้านอาหารนั้นจะเปิดทั้งวันไหมคือบางร้านเขาเปิดทั้งวันนะคือเขาไม่ปิดเลยก็คือร้านอาหารที่แบบเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวร้านอาหารที่อยู่ในตัวเมืองจริงๆนะคะแต่ร้านอาหารที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ร้านอาหารปกติแล้วเขาจะเปิดตอนเที่ยงครึ่งอย่างเร็วนะคะอย่างเร็วแล้วก็ปิดแค่ถึงแค่ประมาณ4 โมงครึ่งแค่นี้ก็คือถือว่าปิดแล้วนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนจะกินกัน ประมาณ3 ทุ่ม ซึ่ง3 ทุ่ม กว่าจะนอนก็ late ไปอีกก็คือเอาง่ายว่าชีวิตของคนที่นี่ทุกอย่างจะ late นะคะ อันนี้ก็คือข้อแรกเลยนะคะแล้วมันก็จะต่อเนื่องไปถึงข้อที่2ข้อที่2ก็คือคนสเปนที่มันแบบว่ากินอะไร late ทำอะไร late เนี่ยคะเขาจะมีการนอนพักกลางวันกันด้วย คือเอาง่ายเพื่อนๆทำงานออฟฟิศเนาะจะไม่ได้เวลาพักเบรกแค่ชั่วโมงเดียวนะก็คือจะได้เวลาพักเบรกประมาณเดี๋ยวนะ จะ เบรกตั้งแต่บ่าย 2จนถึง5 โมงเย็นอะ3 4 5 3 ชั่วโมงเพื่อนๆก็ <laughs> คือเหมือนกับว่ารู้สึกว่าแบบการกินข้าวก็คือจะเป็นการกินที่มันต้องแบบว่ากินไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้กินเร่งรีบนะคะแล้วคือยิ่งไปกว่านั้นคือคนที่นี่เขามีวัฒนธรรมในการนอนพักกลางวันนะคะนอนพักกลางวันที่เขาเรียกว่า siesta นะคะก็จะมีเฉพาะที่สเปนเนาะการ siesta ก็คือการนอนพักกลางวันนะคะ ร้านทุกร้านถ้าเกิดไม่ใช่ในตัวเมืองบาร์เซโลนาไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะก็คือเหมือนอยู่ออกแบบนอกเมืองออกไปหน่อยก็คือจะเป็นวัฒนธรรมของคนสเปนเลยที่เขาจะกินข้าวแล้วเขาก็ต้องมีการนอนพักกลางวันแล้วเขาก็ค่อยกลับไปเปิดร้านอีกทีนึงตอน5 โมงเย็น อย่างนี้ก็มีด้วย ก็นะคะถือว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาเนาะ แต่มันไม่เคยเห็นในแบบระยะเวลาที่มันนานเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยคือที่นี่แบบนอนจริงจังว่ะนอนตั้งแต่บ่ายสองถึงแบบพักคือพักเที่ยงคือบ่ายสองถึง5 โมงเย็นอะไรเงี้ยคือกินข้าวก็คือกินไปเลยชั่วโมงนึงหรือว่า2 ชั่วโมงบลาบลาก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ค่อยไปนอนพักต่อแล้วก็ค่อยตื่นขึ้นมาทำงานอีกรอบนึงเขาถือว่าเหมือนการทำงานจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นมั้งหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ข้อที่3คือการไปเยี่ยมบ้านคนสเปนเนาะสมมุติว่าเราเป็นแขกเราไปเยี่ยมบ้านเขาอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยไปบ้านเขา สิ่งแรกนะคะเพื่อนๆที่คนสเปนเขาจะทำกันไม่ใช่ว่าเขาจะแบบว่าเอาน้ำให้เรากินแบบนู่นนี่นั่นหาของมาให้กินไม่ใช่นะเพื่อนๆสิ่งแรกที่เขาจะทำเลยคือเขาจะพาเพื่อนๆชมบ้านค่ะ <laughs> ก็คือเขาจะมาเดินเข้าไปในบ้านเลยเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็เยี่ยมชมบ้านแบบทุกห้องอะทุกทั้งห้องนอนห้องน้ำนู่นนี่นั่นมีตรงไหนมีห้องตรงไหนจะต้องพาเยี่ยมชมก่อนนะคะก่อนที่แบบว่า เธอจะเข้าห้องน้ำเธอจะไปดื่มน้ำหรือเธอจะทำอะไรก็แล้วแต่คือเรื่องหลังเลยค่ะเพื่อนๆต้องไปเยี่ยมชมบ้านเขาก่อน อันนี้ถือเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ตามมาถึงข้อที่4ก็คือคนที่เนี่ยเขาจะไม่ถอดรองเท้าในบ้าน คือไม่ว่าจะเป็นแบบคนเยี่ยมอาศัยหรือคนที่อยู่ที่บ้านเลยนะ อันนี้มันไม่รู้นะว่ามันแบบเป็นเฉพาะบ้านแบบบ้านของครอบครัวมดหรือเปล่าบ้านของแบบครอบครัวแฟนอะไรเงี้ย แต่คือ เคยไปบ้านเพื่อนแบบ ของเพื่อนแฟนไปอะไรเงี้ยเขาก็ใส่กันนะก็เลยรู้สึกว่าคงเป็นวัฒนธรรมมั้งคือเราก็แบบค่อนข้างรู้สึกมันไม่โอเคเนาะยิ่งแบบโควิดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยแบบ make sense อะกับการที่เหยียบเอารองเท้าเราเนี่ยเหยียบเข้าไปในบ้านอะไรเงี้ยแต่คือ เขาไม่มายว่ะ ก็คือให้เราอะใส่รองเท้าเราอะเดินเข้าไปในบ้านเลยเขารู้สึกว่าการที่เราใส่รองเท้าของเราอะเหมือนเราจะแบบ comfortable มากกว่าเนาะกับการที่เราแบบไปเยี่ยมบ้านเขาเหมือนเขาอยากให้เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นบ้านของเราเองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบให้ใส่เดินเข้าไปในบ้านได้เลยเฉยๆเราก็เลยรู้สึกว่า ก็แปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนข้อสุดท้ายเดี๋ยวข้อสุดท้ายคือ คนสเปนนะคะค่อนข้างจะเป็นคนที่ชาตินิยมมากๆเพื่อนๆคนไหนนะคะคือสนใจคู่สเปนก็อยากให้ศึกษาเรื่องนี้ไว้ให้ดีนะคะ <laughs> เพราะว่า ต้องดูเลยว่าแฟนของเพื่อนๆอะมาจากเมืองไหนเนาะมาจากสมมุติเลยนะสมมุติก็คืออย่างเช่นบาร์เซโลนาแล้วก็มาดริดอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถูกกัน ก็คือแคว้น กาตาโลญาก็คือบาร์เซโลนาเนี่ยจะอยู่ในแคว้นกาตาโลญาเนาะซึ่งกาตาโลญาก็คือจะมีแบบ จะมี story มากมายแหละว่า เขาเนี่ยอยากจะแยกตัวออกจากประเทศสเปนเพื่อที่อยากจะเป็นเหมือนเป็นอีกประเทศหนึ่งบลาบลาของเขาเนาะมันก็คือมี conflict กันในระหว่างแบบแคว้นนี้กับแบบในตัวเมืองใหญ่ ซึ่งในตัวมาดริดอะไรเงี้ยเนาะ แล้วมันก็อาจจะเป็นผลพวงด้วยหรือเปล่ามดก็ไม่รู้นะ อย่างเหมือนเรื่องแบบฟุตบอลเนาะอย่างคนที่แบบเป็นแฟนบาร์ซ่าแฟนแบบแฟนเรอัลมาดริดอะไรเงี้ยก็จะรู้เนาะสองทีมนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้ถูกกันนะ <laughs> ถ้าแบบบางทีมีแมตช์ที่มันแบบคือมันก็เป็นแมตช์เดือดนะเวลาแบบบาร์ซ่ากับมาดริดเจอกันอะไรเงี้ยคือแบบ แฟนคลับรู้เนาะเรารู้ก็คือถ้าใครเป็นแฟนบอลก็จะรู้ว่าถ้าเกิดเป็นคนสเปนส่วนใหญ่ถ้าคนเป็นคนกาตาลันเลยเขาเรียกคนกาตาลันนะคะคือคนในแคว้นกาตาโลญาอย่างเช่นคนที่เกิดบาร์เซโลนาเนี่ยก็จะถือว่าเป็นคนกาตาลันเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะพูดภาษากาตาลันได้ด้วย แล้วก็เขาก็จะไม่ค่อย ชอบใจกันนักกับคนที่มาดริดก็คือคนในตัวเมือง ซึ่งมันก็คือเป็นแบบเหมือน conflict ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างเช่นบางที่นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆออกจากแบบ นอกตัวบาร์เซโลนาไปนะ คืออยู่ในแคว้นกาตาโลญาอยู่นะ เขาจะไม่พูดภาษาสเปนเลย แทบจะไม่พูดอะแบบถ้าแบบบางเมืองที่มันเป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองของที่นี่จริงๆของกาตาโลญาจริงๆอะเขาจะพูดแค่ภาษากาตาลันเว้ย แล้ว อย่าง มดเคยเจอไง เหมือนแบบ คือหน้าตาเราก็เอเชียเนาะ หน้าตาเราก็ไม่ได้ดูเป็นแบบ Spanish หรือกาตาลันเนาะ เขาก็พูดกาตาลันใส่มดว่ะ มดก็แบบฮะ อะไรหรออะไรเงี้ย ซึ่ง ภาษาสเปนก็พอได้เนาะ กาตาลันอะฟังออกไหม ฟังออกนิดนึงนะ เพราะมันจะมีความคล้ายภาษาสเปนอยู่บ้าง แต่มันก็แบบ มันก็ไม่ใช่อ่ะ คือเราแบบเราไม่ได้เรียนกาตาลันมาอะไรเงี้ย ถ้าคำ basic จริงๆอ่ะมันก็อาจจะพอฟังออกบ้าง มันจะมีบางคำที่มันคล้ายคลึงกันเนาะ แต่เอาจริงๆจังๆเลยเราก็ไม่ได้แบบว่าจะฟังออกภาษากาตาลันคือมันก็อีกภาษาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่หน้ากูก็เอเชียนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็พูดกับเราเป็นภาษากาตาลันเว้ย ก็ค่อนข้างจะแบบชาตินิยมเนาะ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหน คือเขาจะมีแบบ แคว้นเนาะ เอาจริงๆประเทศสเปนมันจะแยกแคว้นกันอย่างแคว้น ด้านบนภาคเหนือภาคใต้คล้ายบ้านเราเนาะ มีภาคเหนือภาคใต้มีอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แต่ละแคว้นเขาก็จะมีภาษาเป็นของเขาเองนะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเรามันจะเป็นแนวแบบสำเนียงอะไรเงี้ยที่มันแตกต่างกันอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบอย่างภาคใต้ก็คือสำเนียงอีกแบบนึง อย่างภาคอีสานก็สำเนียงอีกแบบนึง แต่ยังเป็นภาษายังฟังกันพอฟังกันออก แต่นี่คนละเรื่องเลยนะ คนละเรื่อง แล้วก็ ต้องศึกษาให้ดีนิดนึงนะคะ เพราะว่า คนที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบชาตินิยมนะคะ เราก็คือถ้าเราจะ ชอบเขาเราก็เหมือนต้องแบบว่าชอบในประเทศของเขาด้วย เหมือนแบบแสดงความรักถึงชาติของเขาด้วยอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาภาคภูมิใจมากเพราะเขาจะแบบค่อนข้างภาคภูมิใจกับการที่เขาเป็นคนสเปนเนาะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้มดด้วยมดจะได้ทำคลิปต่อๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ยังไงวันนี้ก็ ลาก่อนนะคะ Adios hasta luego.